หยกอ่ะใช้ใบนี้ ใบนี้หยกก็ใช้มานานละ มันก็เป็นทรงหนึ่งที่แบบว่าดูใช้สะดวกดีนะคะ เราเปิดด้านนี้ นี่หยกมีของหยกใช้เองจริงนะ ค่ะ แล้วเนี่ยค่ะ เปิดอย่างนี้นะคะ ในกระเป๋าตังค์หยกก็มีประมาณนี้ แล้วเราก็มีซิป มันมันมีแม็กตรงนี้นะคะ มันเลยขยายได้ ถ้าสมมติเราไม่แล้วก็ติดเข้าไปหยกทำไว้อย่างนี้นะคะ
อืม
แล้วก็ใบนี้มีซิป ซิปเปิดได้สองช่องนี้นะคะ สามารถใส่ของได้ ใบนี้หยกใช้อะไหล่ทอง แต่จะบอกว่ากระเป๋าใบนี้หยกใช้มาทั้งหมด นี่หยกใส่เอกสาร มีแอลกอฮอล์ของหยกอันนึง หยกใช้ใบกระเป๋าใบนี้มาทั้งหมดสี่ปีแล้วค่ะ ดูความเป็นอะไหล่ทองนะคะ ยังทองอยู่แล้วก็ยังสวยอยู่นะคะ หนังเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวนี้มีสายสะพายยาวด้วยนะคะ หยกสะพายแล้วได้ประมาณนี้ค่ะ
สีแดงเหมือนตรุษจีนเลยสีตรุษจีน
สีแดงใช่บังเอิญมันใกล้ตรุษจีนวาเลนไทน์หยกก็เลยถือมาใช้แดงสด
ครับ
เราจะถือแบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่ คล้องมือก็ได้ค่ะ ตัวนี้เป็นไซส์เล็กค่ะ แล้วก็หยกเอาไปหนังท้อง สิ่งที่หยกทำมาพิเศษนะคะสำหรับใบนี้ที่หยกทำเอง ปกติแล้วกระเป๋านะคะ ส่วนใหญ่ตรงนี้ค่ะ เราจะกุ้นเป็นหนังวัวนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้หยกทำเป็นกุ้นจระเข้ด้วยค่ะ นะคะ ตัวนี้หยกทำเป็นกุ้นจระเข้ด้วย ทั้งสี่ใบเลย ทั้งสี่ด้านเลย ค่ะ ตรงนี้เห็นไหมคะ เป็นกุ้นจระเข้ด้วยเหมือนกันค่ะ
อืม
ค่ะ รุ่นนี้หยกทำเป็นกุ้นจระเข้ปกติจะกุ้นเป็นหนังวัว กระเป๋าอะค่ะ เวลาที่เราใช้แล้วแบบว่ามันกุ้นเป็นหนังวัวใช่ไหมคะ ปัญหาของเราที่เราจะเจอก็คือหนังตรงด้านข้างเนี้ยค่ะ มันจะถลอก มันจะถลอกก่อน แต่ว่าถ้าเราทำเป็นหนังจระเข้เนี่ยสี่ปีของหยกอะ ดูใหม่ ดูใหม่เลย
อืม
อะไรแบบดูสิคะ ไม่ลอกนะคะ ค่ะ แล้วก็วันนี้หยกอะใช้ใบนี้ <laughs> คือช่วงนี้รู้สึกว่าเราใช้กระเป๋าเองแล้วเราก็แบบชอบใช่ไหม เราก็เลยอยากแนะนำรุ่นที่เราใช้ เพราะเราก็จะได้แบบให้เพื่อนๆหรือให้ทุกคนได้เห็นว่ากระเป๋าสภาพของการที่เราใช้มาสามหรือสี่ปีเนี่ย มันยังคงสวยงามได้ขนาดนี้นะคะ หยกก็เลยเอาใบนี้มาแนะนำนะคะ ทีนี้ วันนี้นะคะหยกอ่ะมีกระเป๋ารุ่นนี้ อันนี้คือสีแดงแบบที่หยกใช้
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน จริงๆตอนที่หยกเอามาใช้อะค่ะ มันคือสีแดงแบบนี้ค่ะ แต่พอหยกใช้ไปนานๆเนี่ยค่ะ ผ่านไป สามสี่ ปี มันกลายเป็นสีแดงแบบนี้ค่ะ เห็นชัดไหมคะว่ามันต่างกัน ทำไมมันถึงต่างกัน เพราะว่าเวลาที่เราใช้กระเป๋าจระเข้อะค่ะ เวลาที่เราใช้อะความเงาของมันอะมันยังจะคงเพิ่มขึ้น ตอนที่เราใช้ตอนแรกอะสีจะออกประมาณแบบนี้นะคะ ดูไม่เงาเท่าไหร่ใช่ไหมคะพี่ไต เห็นเนาะ
ครับ
ว่าดูไม่เงา แต่ว่าเนี่ยใช้ผ่านไป นี่คือข้อดีของจระเข้นะคะ ใช้ผ่านไปสี่ปี มันก็เงาแบบนี้ทำไมมันถึงเงา ถามว่าทำไมถึงเงา ก็เพราะเวลาที่เราถืออย่างเงี้ย มันก็ถูกับตัวเราไปใช่ไหมคะ ถูไปถูมาความเงาความมันของมันก็เพิ่มขึ้นค่ะหยกถึงรักมัน ยิ่งใช้ยิ่งสวยนะคะ กระเป๋าจระเข้เนี่ย เวลาที่เราถือยิ่งใช้ยิ่งสวยยิ่งเงา ดูสายสะพายค่ะ สายสะพายกับตรงเนี้ยเห็นไหมคะว่าสีจะออกจะแบบนี้นิดนึง เพราะเนื่องจากว่าแบบสายมันพาดแค่ตรงแค่บ่า มันก็ไม่ได้โดนเนื้อโดนอะไรมาก พอเราถืออย่างเงี้ยมันถูกับตัวเรา เรามือสัมผัสก็เลยเงาขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ นะคะ ใบเนี้ยคือสีที่หยกใช้ค่ะ สีแดงนะคะ อะไหล่ทองค่ะ สภาพหนังเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ข้างๆหยกก็กุ้นเป็นหนังจระเข้เหมือนกันค่ะ นะคะ ค่ะ ข้างในนะคะ ข้างในก็มีสายสะพายค่ะหนึ่งเส้นนะคะ ข้างในก็เหมือนกันนะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็เปิดซิปนะคะ ก็มีช่อง ข้างในหยกก็ซับหนังวัวเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือสีแดงแบบที่หยกใช้เลยนะคะ สีแดงแบบที่หยกใช้เลยใช้ไปนานๆก็จะเงาขึ้นนะคะ อันนี้คือสีแดงนะคะ แล้วก็ใบต่อมานะคะ สีเขียว เขียวหยก
สวยเลย
ใบนี้ก็สวยมากเลยค่ะ นี่คือสีเขียวหยกนะคะ อะไหล่ทองค่ะ มีลูกค้าถามว่า <laughs> อันนี้คืออะไร หยกทำไว้ให้สำหรับลูกค้าหลายๆท่านมีกระเป๋าหลายใบนะคะ เวลาที่เราเก็บกระเป๋าเราก็ใช้สายรัดไว้นะคะ ข้างในก็เป็นแบบนี้เช่นกันค่ะ
เป็นของขวัญผู้ชาย เป็นของขวัญตรุษจีนให้ภรรยาได้
ใช่มีสายสะพายอยู่ด้านในนะคะ มีช่องนะคะ
ไปซื้อตัวเอง
มีช่องหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็มีช่องใส่ตรงนี้หนึ่งช่อง ตรงนี้หยกมีทำซิปให้นะคะ มีทำซิปให้นะคะ นะคะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็น เป็นสองซิป นี่นะคะ เป็นข้างในเป็นซับหนังวัวเหมือนกันค่ะ ค่ะ ถือสวย สีเขียวก็สวยค่ะ นะคะ สีต่อมานะคะ สีชมพูค่ะ
อืม
ชมพูอันนี้เป็นแบบว่าชมพูแบบ shocking pink เลยนะคะ อะไหล่ทองเหมือนกันค่ะ สีชมพูนะคะ สีชมพูก็สวย จริงๆบอกเลยว่าสวยทุกสี สวยทุกใบ ปีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าท่านไหนนะคะ ถูกโฉลกกับสีอะไรสามารถเลือกได้เลยนะคะ มีสายสะพายเหมือนกันนะคะ มีช่องซิปนะคะ ก็เปิดตรงนี้ก็เป็นหนังวัวเหมือนกันค่ะ นะคะ ด้านในค่ะ นี่ อันนี้สีชมพูนะคะ อุ๊บ หลุด ค่ะ เวลาสะพายนี่ค่ะถือ นะคะ แล้วก็สีต่อมานะคะ สีเทาค่ะ สีเทานะคะ
สวยไปอีกแบบ
ใช่ อันนี้ก็จะแบบว่า สีนี้ก็จะแบบใช้ได้กับเสื้อผ้าได้หลากหลายสี แต่จริงๆอ่ะสำหรับหยกอ่ะหยกหยกถือหยกว่าทุกใบเดี๋ยวนี้เราเวลาเราแต่งตัวค่ะ มัน mix and match ได้ มันก็แบบว่าไม่ไม่ได้เนี่ยค่ะ ข้างในเป็นหนังวัวนะคะ ก็หยกว่าเดี๋ยวนี้ใส่เสื้อผ้าสีอะไรก็ถือกระเป๋าได้หลากหลายสีสันมากมายเลย ข้างในก็ซับหนังวัวเหมือนกันค่ะ
เคยมีคนซื้อสามใบไหม
มีหยกจะบอกว่าหยกมีลูกหยก
ฮะหยก ซื้อเป็นแบบคอลเลกชันเลย
มีค่ะหยกมีลูกค้าที่ซื้อเยอะที่สุดคือเขาซื้อหยกทุกสีหยกมีทั้งหมดสิบห้าสี
โอ้โหพระเจ้า
ค่ะ เนี่ยค่ะ เราไม่ได้ซื้อใบเดียวซื้อซื้อหลายรุ่นด้วย
ตัวไหนที่สิบห้าสีอะ
คือกระเป๋าของหยกพวกเนี้ยมีมีประมาณสีอะประมาณสิบห้าสี
ซื้อแบบเนี้ยเหรอ
แต่ว่าหยกมีลูกค้าค่ะ
อืม
เป็นต่างชาติท่านหนึ่งทุกครั้งที่มาเมืองไทยนะคะ เขาก็จะซื้อกระเป๋าของหยก แล้วซื้อทุกครั้ง แล้วรุ่นไหนที่เอาไปใช้แล้วรู้สึกว่าชอบ เขาใช้แล้วแบบว่ามันมันสะดวกสบายกับเขา เขาก็สั่งเพิ่ม ก็สั่งเพิ่มเกือบทุกสีเลย เพื่อที่จะเวลาเขาใส่เสื้อผ้าให้แมทช์กับตัวของเขาเอง อันนั้นน่ะก็จะมี อันนี้เป็นสีโอวัลตินนะคะ
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันสีโอวัลตินค่ะ อันนี้สีโอวัลตินค่ะ ข้างในก็เหมือนกันนะคะ
ดูทีละใบก่อนนะครับแฟนรายการครับ
ค่ะ
เขาเรียกรุ่นอะไรอยู่เลย
ตัวเนี้ยหยกเรียกว่าสองซิปค่ะ จะบอกว่าตัวเนี้ยมัน
หยกหยกหยกตั้งชื่อรุ่นของตัวเองปะ
เอ่อ หยกอะไม่ค่อยได้ตั้งชื่อรุ่นต้องบอกก่อน เพราะหยก เพราะว่าหยกทำส่วนใหญ่หยกทำส่งลูกค้าเป็นลูกค้าทัวร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็เลยไม่ได้ตั้งชื่อรุ่น ต้องบอกว่าหยกไม่ได้ทำเป็นแบรนด์ของตัวเอง
อืม
ส่วนใหญ่หยกทำผลิตให้เขาทำเป็นเหมือน โอ อี เอ็ม อะค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยสวยมาก ทุกใบของหยกกุนด้วยจระเข้นะคะ แล้วหยกการันตีเลยว่าด้านข้างขอบตรงเนี้ยค่ะ หลายๆคนเคยใช้กระเป๋านะคะ หนังด้านในตรงเนี้ยเป็นหนังจระเข้ แต่ตรงเนี้ยเป็นหนังวัวนะคะ พอใช้ไปนานๆสักประมาณ สี่ถึงห้า ปีเนี่ย เวลาที่เราวางหรือเราไปข่วนอะไรอะ ตรงเนี้ยมันจะสะกิดหลุดก่อน แต่อันเนี้ยเป็นหนังจระเข้ การันตีเลยว่า สี่ห้า ปีเนี่ยจะไม่มี ไม่มีหลุดแน่นอนค่ะ เพราะหนังจระเข้ทนมาก ใบนี้สีสวยมาก สีโอวัลตินเนี่ยค่ะ สีโกโก้โอวัลตินน่ารักมาก สุดท้ายนะคะ เป็นสีดำค่ะ สีดำตัวนี้เป็นอะไหล่เงินนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าท่านไหนแบบว่าเออชอบงานสีทองจังเลยอยากได้อะไหล่ทองก็สั่งได้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นงานสั่งทำหยกอะค่ะ จะทำให้ได้ประมาณสิบวัน ถ้าหยกมีหนังหน้าอยู่แล้วนะคะ ข้างในเป็นแบบนี้ค่ะ สีดำอะไหล่เงินนะคะ แล้วก็ช่วงช่องซิปนะคะ ใส่กระดาษไว้เพื่อที่จะเอาไว้ดันทรงนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้ใช้กระเป๋าเราก็จะใส่กระดาษไว้เพื่อให้ทรงมันอยู่ก็ได้นะคะ ทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าอะไรที่เราอยากรักษาแล้วก็ใส่กระเป๋า ใบนี้ถือสีดำก็ถือสวย
สวยแบบ
ค่ะ
สวยแบบมีพลัง
<laughs> ใบนี้น่ารักมาก
สีแดงสวยแบบหวาน
ใช่ค่ะ ก็หลายสีก็แตกต่างไป ตอนนี้นะคะ ที่หยกมีอยู่ณตอนนี้ทั้งหมดคือหกสีค่ะพี่ไตร
ครับ
ค่ะหกสีเนี้ยหยกอ่ะตั้งใจว่าปกติอ่ะใบเนี้ยมันเป็นหนังท้องใช่ไหมคะ เป็นหนังท้องแล้วที่มันพิเศษก็คือมันงานที่เป็นกุนจระเข้ตรงตรงขอบทั้งใบอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกงานพรีเมียม
อ๋อ
งานที่แบบว่าขึ้นขึ้นงานมาเป็นงานพรีเมียมสวยๆ เห็นไหมคะ ทั้งใบเลย ตรงนี้เป็นจระเข้หมดเลยค่ะ ปกติใบนี้หยกขายอยู่ประมาณ สองหมื่นสองพัน นะคะ
อ่าเปิดราคา
ค่ะ
เปิดราคา
ใช่แต่ว่าหยกขายให้เอ่อพี่ไตรขายให้ไม่ใช่ขายพี่ไตรขายให้
YouTube
YouTube อ่า
แฟน แฟนรายการแฟนรายการ
แฟนแฟนรายการ YouTube ของพี่ไตรนะคะ ช่องของพี่ไตรเนี่ยหยกให้อยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นหกพัน ค่ะ หนึ่งหมื่นหกพันบาทนะคะ
กี่วัน
ก็ทักเข้ามาหยกให้เข้ามาทั้งเนี่ยจนถึงวาเลนไทน์เลย
ตรุษจีนวาเลนไทน์
นะคะ ใช่ช่วงนี้เป็นตรุษจีนวาเลนไทน์ <laughs> เนี่ยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ใบนี้ค่ะ สีเขียว
อ่า
เขียวหยกค่ะ จริงๆเขียวเป็ดก็มี แต่ตอนนี้เรามีเขียวหยกอยู่หน้าร้านเราอ่ะจริงๆกระเป๋าหยกนะคะ ทุกใบทุกรุ่นเราเป็นโรงงานเอง ถ้าสมมุติชอบสีไหนก็สั่งได้ แต่ถ้าเกิดสมมติคุณสั่งต้องใช้เวลารอประมาณสิบวันนะคะ ในการเย็บใหม่ ถ้าเรามีหนังหน้า แต่ถ้าไม่มีหนังหน้าแล้วเราต้องฟอกใหม่นะคะ ก็อาจจะต้องใช้เวลาประมาณเอ่อสิบสี่วันนะคะ นี่ค่ะ นี่สีชมพูค่ะ นี่สีชมพูนะคะ
อ่าสีชมพูนะครับ
สวย
หมื่นหก จาก สองหมื่นสอง เหลือ หมื่นหก ในช่วง
ค่ะแล้ว
วาเลนไทน์กับตรุษจีน
อันนี้อันนี้สีเทาค่ะ สีเทานะคะ
ยังไงครับ เป็นรายการทักเข้ามาได้เลยนะฮะ
สีเทาสวย แล้วก็มีสีโกโก้ สีโอวัลติน สวยมากค่ะ สีโอวัลตินนี่สีสวยมาก ไม่ไม่แก่ ถ้าสีน้ำตาลก็อาจจะดูแบบมีอายุนิดนึง สีดำนะคะ
ค่ะของผู้หญิงสีดำ
<laughs> สีดำค่ะ
โอเค
ค่ะ นะคะ ก็รุ่นนี้ รุ่นนี้นะคะ เป็นสองซิปนะคะ สองซิปล้วงข้างบน จะบอกว่าใช้งานง่าย แล้วหยกใช้งานเองจริงๆ มีลูกค้าท่านหนึ่ง มีลูกค้า มี มีแฟนช่องพี่ไตท่านหนึ่งมาหาหยกนะคะ
พี่ไต่มายืนนี่
ต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะ ชื่อพี่ใหญ่ก็เป็นคุณแม่หยกแล้วแหละ แล้วก็วันนั้นท่านมาที่ร้านเนาะ แล้วก็เห็นหยกใช้กระเป๋าใบนี้ หยกใช้อันนี้จริงๆนะคะ ค่ะ แล้วท่านก็มาเห็นหยกก็แบบท่านก็ชอบ อือหือ เนี่ยค่ะ หยกใช้จริงๆนะคะ แล้วก็ใส่ของได้เยอะแบบนี้ เห็นใบเล็กๆแต่ใส่ของได้เยอะนะคะ เดี๋ยวหยกเอาตัวเนี้ยไซส์เนี้ยนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด เซนค่ะ ยี่สิบเจ็ด เซนนะคะ ไซส์ความกว้างของกระเป๋าอันเนี้ยนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ แล้วก็วันนี้หยกพันผ้าที่หู อาทิตย์ที่แล้ว คุณแม่บอกว่า แม่ใหญ่บอกว่า น้องหยก หูกระเป๋าเนี่ยทำไมถึงพันผ้า ต้องบอกเลยว่าที่หยกพันผ้าที่กระเป๋าเนี่ย เพราะว่าเราจะรักษาหนังกระเป๋าค่ะ เวลาที่เราซื้อกระเป๋าไปนะคะ แล้วเราไม่พันผ้านะคะ มันอาจจะเป็นแบบดำๆนิดนึงค่ะ แต่ถ้าเกิดสมมติเราพันผ้าไว้นะคะ เราก็จะช่วยรักษากระเป๋าเราให้กระเป๋าเราเนี่ยมันดูสวย ถ้าวันไหนที่คุณเบื่อกระเป๋าจระเข้ที่คุณซื้อไปแล้วเนี่ยนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าพี่อยากเปลี่ยนจังเลย แต่ว่าราคามันสูง พี่จะทำยังไงดี พี่เอากลับมาที่ร้านได้นะคะ แล้วก็เรามาทำเป็น use เป็นมือสองได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระเป๋าพวกเนี้ยราคาเนี่ยมีราคานิดนึง แต่เวลาที่คุณใช้ไปแล้วคุณดูแลมันดีๆ ถ้ารู้สึกเบื่อเราสามารถขายเป็นกระเป๋ามือสองได้ ซึ่งราคาไม่ได้ตกลงไปมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนมันก็เหมือนเราแบบของพวกนี้ค่ะ ถ้าเราดูแลดีๆ คุณขายได้ราคาด้วยนะคะ เพราะว่ากระเป๋ามันสวยอะ แล้วหนังมันดี อันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่หยกชอบ เพราะว่าเวลาที่หยกใช้กระเป๋าไปสักพักหนึ่ง แล้วหยกรู้สึกว่า เฮ้ย หยกเบื่อ หยกอยากเปลี่ยนจังเลย หยกก็เอามาให้คนอื่นที่เขาใช้ต่อ ที่เขาอาจจะมีทุนน้อยนะคะ แล้วเขาแบบไม่มีกำลังที่จะซื้อเยอะ เยอะถึงขนาดแบบแพงเป็นของใหม่ เขาก็ซื้อมือสองไปใช้ได้ ในราคาที่ส่วนใหญ่หยกจะให้ลูกค้าคุยกับลูกค้ากันเองค่ะ อันนี้หยกจะไม่ได้ ไม่ได้นี่เลยหยกถือว่าช่วยกันนะคะ แล้วก็พี่ก็เอามา พี่ก็มาคุยกับลูกค้า โทรคุยกันได้เลยว่าสนนราคากันตรงไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระเป๋าจระเข้ถ้าบอกว่าราคาสูงจัง แต่หยกจะบอกว่าใช้ไปถ้าดูแลดีๆ คุณเอากลับมาขายเป็นมือสองได้นะคะ แล้วก็คุณได้เหมือนได้เทิร์นกระเป๋าอะค่ะ ได้ใบใหม่ไปใช้ค่ะนะคะ โอเคพี่ไตร
อ่าเซตนี้จาก
อันนี้นะคะเซตนี้
สองหมื่นสองเหลือ
สองหมื่นสองค่ะ อยู่ที่
หมื่นหก
หนึ่งหมื่ หกพัน นะคะก็ตอนนี้มีทั้งหมด
ครับ
หก สีค่ะ มีสีแดงสดนะคะ มีสีแดงสด แล้วก็มีสีเขียวหยกนะคะ มีชมพู shocking pink นะคะ มีสีเทานะคะ มีสีโกโก้นะคะ แล้วก็มีสีดำค่ะ อะไหล่เงินนะคะ สีดำ แล้วก็วันนี้นะคะ ถ้าสมมุติซื้อในไลฟ์ในในนี้นะคะ ในไลฟ์นี้นะคะ หยกก็จะมีของแถมให้นะคะ ถ้าเป็นกระเป๋าใบใหญ่ ถ้าคุณรับกระเป๋าใบใหญ่ หยกจะแถมเท้าจระเข้ให้หนึ่งอัน เดี๋ยวหยกหยิบตรงนี้เลย อ่ะหยกเดินกลับไปตรง
โอเค โอเค โอเค
โอ้ยนี่ลูกมือ เดี๋ยวจะแถมเท้าจระเข้นี้ให้หนึ่งอันนะคะ หนึ่งอัน อันนี้เป็นเท้าหลังนะคะ ต้องบอกว่าเท้าจระเข้เนี่ย เอ่อ ตอนที่หยกหยกส่งจีนเยอะใช่ไหมคะ เขามีความเชื่อกันค่ะว่าจระเข้นะคะ คนจีนเนี่ยเขาเชื่อเลยว่าเขาอยากใช้กระเป๋าจระเข้ เพราะว่าจระเข้เนี่ยเป็นสัตว์ที่เหมือนเหมือนมังกรนะคะ จะมีเท้าหน้าห้านิ้วนะคะ แล้วก็เท้าหลังสี่นิ้ว รวมกันเป็นเก้านิ้ว คือมังกรนะคะ เป็นเลขจิ๋วนะคะ ทีนี้จระเข้เนี่ยเขาบอกว่าจระเข้เป็นสัตว์ที่แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ เวลาที่เขาใช้กระเป๋าจระเข้เขาก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วเขาก็จะรู้สึกว่ากระเป๋าจระเข้เนี่ยจะเรียกทรัพย์ จะกวักเงินกวักทองเข้ามา จะร่ำรวยค่ะ เงินไม่ขาดมือ เท้าจระเข้เนี่ยเขาก็มีความหมายว่าถ้าสมมติเรามีเท้าจระเข้ติดตัวเรา เท้าจระเข้จะกวักเงินกวักทองเข้ามานะคะ แล้วเราก็เก็บค่ะ ถ้าเป็นเท้าหน้าเขาก็จะแบบเท้าหน้าจะกวักเข้ามา เท้าหลังจะเอาไว้เก็บเงินเก็บทองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรุษจีนนี้นะคะ วาเลนไทน์นี้ใกล้กันมาก หยกก็เลยจะแถมเท้าจระเข้ให้สำหรับคนที่ซื้อกระเป๋าใบใหญ่นะคะ อันนี้คือกระเป๋าใบใหญ่นะคะ เดี๋ยวก็จะแถมให้คู่กันนะคะ ซึ่งเท้าจระเข้เนี่ยหยกขายอยู่หน้าร้านเนี่ยนะคะ เท้าหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถ้าเท้าใหญ่กว่านี้ก็ราคาสูงกว่านี้นะคะ แต่หยกแถมให้ไซส์ไซส์ประมาณนี้นะคะ ค่ะ อันนี้หยกแถมให้ลูกค้าคู่กันนะคะ คู่กันเลย ซื้อสีไหนก็จะได้เท้าเป็นอย่างนี้นะคะ สีดำคู่กัน อันนี้คือสิ่งที่หยกแถมให้ในรายการพี่ไตรนะคะ ค่ะ เฉพาะในไลฟ์นะคะ ซื้อในไลฟ์นะคะ ค่ะ หรือว่าลองโทรติดต่อเข้ามา เดี๋ยวลองดูว่าจะพิเศษได้ถึงวันไหน เพราะว่านี้คิดตอนนี้เลยนะคะ <laughs> ค่ะ เออคนจีนน่ะถามว่าคนจีนเนี่ยเข้ามาเที่ยวในเมืองไทยนะคะ เขาจะเขาจะคิดว่ากระเป๋าจระเข้เนี่ยต้องมาซื้อกระเป๋าจระเข้ อันนี้เป็นความเชื่อ ส่วนฝรั่งต่างชาตินะคะ เขาก็จะเชื่อว่ากระเป๋าจระเข้ของเมืองไทยนะคะ เมืองไทยเนี่ยเรามีจระเข้ก็คือสยามเป็นจระเข้น้ำจืดนะคะ สยามเนี่ยเขาถือว่าเป็นหนังที่ดีที่สุดในโลก เพราะฉะนั้นกระเป๋าจระเข้ในเมืองไทยถึงขึ้นชื่อว่าเป็นกระเป๋าหนังจระเข้ที่ดีที่สุด เขาก็เลยมาเมืองไทย แล้วก็มาซื้อกระเป๋าจระเข้ที่เมืองไทยค่ะ ถามว่าเพื่อนบ้านเรามีไหมอย่างเขมรอะไรเงี้ย มีเหมือนกัน แต่เขาจะเลี้ยงหนังไม่